บิวจะบอกทุกคนว่าบิวลาออกจากช่องเทพลีลาแล้วนะคะ พูดก็พูดนะว่าเทพลีลาให้โอกาส แล้วบิวก็โตมาจากเทพลีลาเหมือนกัน หรือจริง ๆ แล้วการที่บิวออกไปทำช่องเองเนี่ยมันคือการ ทิ้งพี่เขาหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shebew Gangster ค่ะ ยังไม่มีท่าเปิดนะคะทุกคน อันนี้ทำเฉยๆ เปิดประเดิมช่องใหม่นะคะ ด้วยคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะเรียกได้ว่าอัปเดตสถานะการทำงานสถานะชีวิตตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องที่บิวตัดสินใจมาอย่างดีและบิวจะบอกทุกคนว่า บิวลาออกจากช่องเทพลีลาแล้วนะคะ คลิปนี้ที่ได้ดูเนี่ยบิวถ่ายก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก่อนที่บิวจะออกได้บอกพี่ๆไปแล้ว แล้วบิวก็เปิดช่องนี้นะคะ บิวอยากจะลองทำแล้วก็เริ่มต้นช่องเต็มที่กับการทำ YouTube แบบ full time ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบิวด้วยนะคะ เย่เย่เย่ ย้อนความก่อนตอนบิวทำงานอยู่ที่เทพลีลานะคะบิวสมัครมาเป็น editor ซึ่งบิวตั้งใจจะเป็น editor ของเทพลีลาแหละ แต่ทีนี้พี่เขาก็เลยเห็นว่าจริตบิวดูเหมาะกับความเป็น Let's Girl หรือเปล่า ก็เลยได้ไปเป็น editor ของ Let's Girl นะคะ ซึ่งตอนนั้นพูดตามตรงว่าไม่รู้จักช่อง Let's Girl เลย ไม่รู้จักพี่เซนไม่รู้จักขนุนนะคะ ไม่เคยดูเลย แล้วก็เทพลีลาเรียกได้ว่าดูห่างๆมากๆ เป็นช่อง YouTube ที่เลื่อนผ่านมาแล้วเราก็ได้ดูแล้วเราก็รู้สึกชอบอะไรอย่างนี้นะคะ การตัดต่อ Let's Girl สำหรับบิวบิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถูกจริตมาก มันดูมีความเป็นแบบอ่ะหญิงสาว ถ้าเกิดหลายๆคนเคยดูช่อง Let's Girl มา น่าจะเห็นหลาย ๆ คลิปที่บิวตัดมาแล้วก็คือเน้นความแกงใดๆ พอได้เริ่มมาตัดต่อของช่อง Let's Girl แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าถูกชะตาถูกจริต แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างคล้ายกัน ปกติเมื่อก่อนเราจะประชุมคอนเทนต์แลกเปลี่ยนไอเดียกันตอนช่วงเช้าวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมีอยู่วันนึงเหมือนบิวเห็นคอนเทนต์นี้มันรู้สึกว่าน่าทำบิวนึกออกบิวก็เลยพูดไปแล้วก็ให้พี่เซนไปเสนอ ซึ่งพี่เติร์ดเขาก็เห็นว่าบิวดูคิดงานได้ ดูมีไอเดียที่พอจะปลุกปั้นในการที่จะเป็นครีเอทีฟได้บิวก็เลยได้เป็นครีเอทีฟของช่องเทพลีลา ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ก็มีพี่ฝ้ายพี่เติร์ดคอยสอนงานเกี่ยวกับงานครีเอทีฟมาตลอด วางแนวคิดแนวทางในการทำคอนเทนต์สอนให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้น จนมาเป็นครีเอทีฟจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงใน part ของการออกหน้ากล้องสำหรับบิวเป็นโอกาสช่วงเวลาที่เหมาะสม เรียกได้ว่าพี่เติร์ดให้โอกาสบิวมากๆเลย ซึ่งคลิปแรกที่บิวออกเนี่ยเป็นคลิปที่ แต่งหน้าผู้ชายมาสอนพี่เติร์ดแต่งหน้าผู้ชายอะไรอย่างนี้ เป็นคลิปที่บิวยังรู้สึกว่าเอ้ายังทำตัวไม่ถูกหาสไตล์ตัวเองไม่เจอยังหาจริตตัวเองไม่เจอเกรงๆเขินๆกล้องอยู่ในช่วงแรก ในส่วนของ Let's Go เนี่ยตั้งแต่แบบช่วงที่พี่เขาให้บิวมาตัดงาน จนเปลี่ยนผ่านมาเป็นครีเอทีฟบิวยังมีการถ่ายคลิปออกหน้ากล้องกับ Let's Go อยู่เรื่อยๆนะคะเป็นบางคลิปที่พี่เซนกับขนุนให้โอกาส ซึ่งคลิปแรกอะบิวจำได้เลยมันเป็นคลิปที่ถ่ายท่าเต้นเกาหลี ส่วนตัวบิวก็ชอบเกาหลีอยู่แล้ว ขนุนกับพี่เซนมีจริตที่เข้ากัน แล้วเราก็รู้สึกว่าอ้าวเราก็ดูเข้ากับเขาได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่องานหรือว่าการถ่ายงานนะคะ มันก็ทำให้เราอ่ะสนิทขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ว่าได้ จนอีกช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่สำคัญมากๆสำหรับบิวเลยก็คือการที่บิวได้เป็น Let's Go คนที่ 3 นะคะ มันเกิดจากการยอมรับของพี่ๆของเพื่อนๆทั้ง Let's Girl แล้วก็หลายๆคนแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ให้บิวเป็นส่วนหนึ่งของช่อง Let's Girl นะคะ รู้สึกสนุกแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้เป็น Let's Girl ในวันนั้นนะคะ พี่ๆเขาก็บอกนะคะว่าไม่ว่าจะออกไปแล้วหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการทำช่องหรือการทำธุรกิจอะไรที่พี่เขาพอจะช่วยได้พี่เขาก็พร้อมที่จะ support เราเต็มที่มากๆอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะจริงๆบิวก็มีแอบรู้สึกในจุดหนึ่งพูดก็พูดนะว่าเทพลีลาให้โอกาสแล้วบิวก็โตมาจากเทพลีลาเหมือนกันทุกคนรู้จักบิวจากเทพลีลาจาก Let's Girl หรือจริงๆแล้วการที่บิวออกไปทำช่องเองเนี่ยมันคือการ ทิ้งพี่เขาหรือเปล่าตอนที่คุยกับพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าเส้นทางของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันไม่ว่าน้องจะอยู่ตรงนี้คอยเติบโตไปด้วยกันหรือว่าจะไปโตตามเส้นทางของน้องเองก็ตามก็มันเป็นสิ่งที่น้องตัดสินใจซึ่งพี่เขาก็ยินดีกับทุกทางที่เราตัดสินใจไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณจากใจเลยว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่าคนดูที่ให้การสนับสนุนบิวนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาพี่ๆหรือไม่มีพวกคุณที่กำลังดูบิวอยู่ตอนนี้ก็ไม่มีบิวในวันนี้เหมือนกันนะคะ ในเริ่มแรกนะคะบิวอาจจะต้องลองผิดลองถูกดูหน่อยเพราะว่าบิวอ่ะรู้สึกว่าตัวบิวเป็นมือใหม่มากกับการที่มาเป็น host ที่เป็นคนนำซึ่งช่องเนี้ยบิวต้องเป็นคนนำเองเป็นคน run เองปกติแล้วเนี่ยอย่างไปของเทพลีลาใช่ไหมคะก็จะมีพี่เติร์ดพี่เหว่งที่เป็นคนนำแล้วก็มีเราที่เป็นตัวคอย sup เป็นลูกคู่ของ Let's Girl เหมือนกันก็จะเป็นขนุนกับพี่เซนที่จะเป็นคน lead แล้วก็มีบิวมาคอย sup อีกทีสำหรับบิวบิวรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากก็เดี๋ยวบิวจะลองฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝากคนดูเป็นกำลังใจให้แล้วก็ดูบิวเติบโตไปเรื่อยๆด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะบิวก็ขอบคุณพี่ๆเทพลีลานะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เติร์ดพี่เหว่งพี่ตั้มหรือว่าพี่ๆหลายๆคนนะคะที่คอยให้การ support ให้การสนับสนุนบิวนะคะไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่เวลาที่เหมาะสมอย่างเดียวนะคะแต่ว่าโอกาสที่พี่ๆให้บิวมาก็ มากมายเหมือนกันทำให้บิวได้เรียนรู้อะไรเยอะมากสำหรับในงาน YouTube นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆในออฟฟิศที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมากกับสังคมเทพลีลานะคะ รักมากๆ โอเคสุดท้ายนี้นะคะ เพราะตำนานมันสร้างได้ทุกที่ ขอฝากช่อง Shebew Gangster ไว้ด้วยนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่บิวทำแล้วก็หวังว่าคลิปของบิวเนี่ยจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Shebew Gangster ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปอะไรไปรอลุ้นกันนะคะ บ๊ายบาย